สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับวิชาคณิตศาสตร์สายหวานกับครูวรรณแสนสวยนะคะ ครูอรวรรณไตรธาตรี สอนวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนมารีวิทย์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องสมบัติของจำนวนเต็ม การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ที่ทำซ้ำๆแล้วได้คำตอบเท่าเดิม หรือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งแล้วคำตอบยังได้เท่าเดิมเสมอ อ่าต่อไปมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสมบัติของจำนวนเต็มนะคะ สมบัติที่หนึ่งคือสมบัติการสลับที่ เมื่อมีจำนวนเต็มสองจำนวนบวกหรือคูณกันสามารถสลับที่ได้ โดยที่ผลลัพธ์ยังคงเท่าเดิม บทนิยามมีอยู่ว่า เมื่อ A B เป็นจำนวนเต็มใดๆ จะได้ว่า A บวก B เท่ากับ B บวก A เช่นนะคะ จะได้เป็นสองบวกสามมีค่าเท่ากับสามบวกสองมีค่าเท่ากับห้านะคะ แสดงว่าผลลัพธ์มีค่าเท่ากัน ต่อไป A คูณ B มีค่าเท่ากับ B คูณ A ตัวอย่างเช่น เราจะได้เป็นสองคูณสามมีค่าเท่ากับสามคูณสองผลลัพธ์มีค่าเท่ากับหกอ่าต่อไปมาดูสมบัติต่อไปนะคะ มาพบกับสมบัติที่สองนะคะ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ เมื่อมีจำนวนเต็มสามจำนวนบวกหรือคูณกัน สามารถทำคู่แรกหรือคู่หลังก่อนก็ได้ โดยผลลัพธ์สุดท้ายยังคงเท่ากัน นั่นคือเมื่อ A B C เป็นจำนวนเต็มใดๆ วงเล็บ A บวก B บวก C เท่ากับ A บวกวงเล็บ B บวก C ตัวอย่างเช่น วงเล็บสองบวกสามบวกห้ามีค่าเท่ากับสองบวก วงเล็บสามบวกห้าและเมื่อเราหาผลลัพธ์ทั้งสองข้างแล้ว เราจะเห็นว่ามีค่าเท่ากันเลยนะคะ มีค่าเท่ากับสิบ ต่อไปเรามาดูเป็นการคูณ วงเล็บ A คูณ B คูณ C เท่ากับ A คูณวงเล็บ B คูณ C เราก็จะสามารถยกตัวอย่างได้เป็นสองคูณสามคูณห้ามีค่าเท่ากับสองคูณวงเล็บสามคูณห้าเราก็จะมีค่าเท่ากับผลคูณที่ได้ทั้งสองข้างมีค่าเท่ากันคือสามสิบนะคะอ้าวต่อไปดู สมบัติที่สาม สมบัติการแจกแจง เมื่อมีจำนวนเต็มไปคูณกับในวงเล็บที่มีจำนวนเต็มบวกหรือลบกันอยู่ สามารถที่จะแจกจำนวนเต็มนั้นเข้าไปคูณทุกจำนวนในวงเล็บได้ นั่นคือเมื่อ A B C เป็นจำนวนเต็มใดๆ A คูณวงเล็บ B บวก C เท่ากับ A คูณ B บวก A คูณ C สังเกตง่ายๆ เราจะนำตัวนอกวงเล็บมาคูณกับตัวในวงเล็บทีละตัว นะคะ ต่อไป วงเล็บ B บวก C คูณ A ในลักษณะเดียวกัน เราจะนำตัวนอกวงเล็บมาคูณกับตัวในวงเล็บทีละตัว เราก็จะได้อ่านตัวหน้าก่อนเป็น B คูณ A บวกด้วย C คูณ A ตัวอย่างง่ายๆกันนะคะ กำหนดให้ A มีค่าเท่ากับสอง B มีค่าเท่ากับสาม C มีค่าเท่ากับสี่นะคะ เราก็จะได้เป็น สอง คูณวงเล็บสามบวกสี่ เราก็จะนำตัวนอกวงเล็บมาคูณกับตัวในวงเล็บทีละตัว เราก็จะมีค่าเท่ากับวงเล็บสองคูณสามบวกด้วยสองคูณสี่อ่าเรามา ทำผลลัพธ์กันว่าได้เท่ากันหรือไม่ สามบวกสี่มีค่าเท่ากับเจ็ดนำมาคูณกับสองมีค่าเท่ากับสิบสี่ ต่อไปสองคูณสามมีค่าเท่ากับหกบวกด้วยสองคูณสี่มีค่าเท่ากับแปด หกบวกแปดมีค่าเท่ากับสิบสี่ผลลัพธ์สองข้างมีค่าเท่ากันค่ะ อ้าว ต่อไปมาดูแทนค่าอีกเป็นวงเล็บ b บวก c คูณ a เราก็จะได้เป็น สามบวกสี่ คูณสอง นำตัวนอกวงเล็บมาคูณกับตัวในวงเล็บทีละตัว เราก็จะสามารถเขียนได้เป็น สามคูณสอง บวกด้วยสี่คูณสอง นะคะ มาดูผลลัพธ์กัน สามบวกสี่ได้เป็นเจ็ดคูณสองมีค่าเท่ากับสิบสี่ ต่อไป สามคูณสองมีค่าเป็นหกบวกด้วยสี่คูณสองเป็นแปด หกบวกแปดมีค่าเท่ากับสิบสี่ จะเห็นได้ว่าผลลัพธ์มีค่าเท่ากันค่ะ ต่อไปมาดูในสมบัติของศูนย์และหนึ่งอ่าสมบัติของศูนย์เป็นแบบใดบ้าง มาดูแบบที่หนึ่งนะคะ สมบัติที่หนึ่งจำนวนใดๆเมื่อมาบวกกับศูนย์หรือศูนย์บวกจำนวนใดๆก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้น เช่น สองบวกศูนย์ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์บวกสองก็มีค่าเท่ากับสองนะคะ ต่อไปสมบัติที่สอง จำนวนใดๆคูณศูนย์ เท่ากับศูนย์คูณจำนวนใดๆก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ เช่น สองคูณศูนย์จะมีค่าเท่ากับศูนย์คูณสองมีค่าเท่ากับศูนย์ถัดไปสมบัติที่สาม ศูนย์หารด้วยจำนวนใดๆจะมีค่าเท่ากับศูนย์ ตัวอย่างเช่น ศูนย์หารห้าก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์ ต่อไปสมบัติสุดท้ายสมบัติที่สี่ จำนวนใดๆสองจำนวนคูณกันมีค่าเท่ากับศูนย์ นั่นจะได้ จำนวนนั้นอย่างน้อยหนึ่งจำนวนมีค่าเป็นศูนย์ตรงนี้ต้องจำเพราะว่าเราจะต้องนำไปใช้ในการแก้สมการนะคะ เราจะต้องนำไปแก้สมการ อ้าว สมบัติต่อไปเป็นสมบัติของหนึ่งนะคะ สมบัติของหนึ่งในข้อที่หนึ่งนะคะจำนวนใดๆคูณหนึ่งจะเท่ากับหนึ่งคูณกับจำนวนใดๆเท่ากับจำนวนนั้น เช่น ห้าคูณหนึ่งมีค่าเท่ากับหนึ่งคูณห้ามีค่าเท่ากับห้า สมบัติของหนึ่งข้อที่สองนะคะ คือจำนวนใดๆหารด้วยหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้น เช่น ห้าหารด้วยหนึ่งมีค่าเท่ากับห้า อ่า เพราะนั้นคงจะเข้าใจนะคะว่าเป็นแบบใด เรามาลองทำโจทย์กันเลยนะคะ มาดู จงเติมตัวเลขหรือตัวอักษรที่ทำให้ประโยคต่อไปนี้เป็นจริง ข้อที่หนึ่ง เจ็ดบวกวงเล็บ a บวกสามมีค่าเท่ากับวงเล็บ เจ็ดบวก อ้าว ต้องใส่ตัวที่ไม่มีคือ a บวกสามนะคะ ผลลัพธ์สองฝั่งต้องเท่ากัน ข้อที่สอง ห้าคูณ วงเล็บเปิด ตัวอะไรนะที่มาเติมและคูณกับสามมีค่าเท่าเดิม อ่า เราก็จะเห็นว่าจะเป็นตัว p จึงจะทำให้ผลลัพธ์สองข้างเท่ากัน ข้อที่สาม สองคูณวงเล็บสามบวก บวกจำนวนใดนะที่จะทำให้ผลลัพธ์สองข้างมีค่าเท่ากัน อ่า สังเกตแล้วจะเป็นเลขห้านะคะ จึงจะทำให้ผลลัพธ์สองข้างเท่ากัน ต่อไปข้อที่สี่ ลบสองคูณวงเล็บสามลบ b เราก็จะมีค่าเท่ากับนำตัวนอกวงเล็บคือลบสองมาคูณกับตัวในวงเล็บทีละตัว เราก็จะได้เป็นลบสองคูณสามลบ วงเล็บเปิดลบสองคูณ b ถัดไปข้อที่ห้า วงเล็บเปิดเก้าลบหกบวกสามคูณกับเจ็ดมีค่าเท่ากับเราจะนำตัวนอกวงเล็บมาคูณกับตัวในวงเล็บทีละตัวนะคะ เราก็จะมีค่าเป็นเก้าคูณเจ็ดลบด้วยอ้าวเติมนะคะเป็นหกคูณเจ็ดบวกด้วยสามคูณเจ็ด ถัดไปข้อที่หกนะคะ ข้อสุดท้าย จากการมองเป็น สี่ เอ บวก สี่ บี ลบ สี่ ซี เท่ากับ อ่าเราก็ต้องทำให้มีค่าเท่าเดิม แสดงว่าตัวที่หายไปก็จะได้เป็น สี่ วงเล็บ A บวก B ลบ C นะคะ จึงจะทำให้ผลลัพธ์สองข้างมีค่าเท่ากันนะคะอ้าวสำหรับวันนี้นะคะก็จบเป็นเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ